ครับ
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งก็อายุมากแล้วนะคะเจ็ดสิบ
อืม
แปดสิบ แล้วซึ่งเป็นสถานการณ์เดียวกับคนใน
อืม
Gen X อีกจำนวนมากเลยที่เราก็อยู่กับพ่อแม่ที่อายุมากแล้วก็ยังมีลูกตัวเล็กๆอยู่เพราะฉะนั้นการเป็นวัยแรงงานในช่วงยุคสมัยนี้เนี่ยก็จะต้องมีทั้งเวลาในการดูแลพ่อแม่แล้วก็ดูแลลูกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบในทางเศรษฐกิจแล้วดูไม่ค่อยดีนักนะพี่หมอหนุ่มในประเทศไทยเนี่ยที่จะมีโครงสร้างสัดส่วนของผู้สูงอายุเยอะมากเลย
อืมอืมอืม ครับ
ถ้าดูในภาพนะคะเราจะเห็นเป็นสไลด์แบบพีระมิดเลยหมายความว่าแต่ก่อนเนี่ยผู้สูงอายุน้อยเด็กเยอะ
อืม อืม อืม
แล้วก็สามารถจะเข้ามาดูแลกลุ่มผู้สูงอายุได้
ครับ
ดีขึ้นแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยโครงสร้างสังคมไทยเปลี่ยนไปเยอะค่ะ
อืม
เราเข้าสู่สังคมสูงอายุตั้งแต่ปี สี่แปด
อืมอืม
ในประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ตั้งแต่ปี สี่แปด จนปัจจุบันนี้ค่ะก็เรียกว่ามีผู้สูงอายุ สิบสอง ล้านคน เยอะนะคะ
อืม
สิบสอง ล้านคนคือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด ถ้าดูในรูปพีระมิดก็จะเห็นว่าสัดส่วน มันจะค่อยๆโป่งพองขึ้นหมายความว่าเด็กก็เกิดน้อยลง
อืมอืม ครับ
เด็กเมื่อปี หกสาม เนี่ยเป็นปีแรกนะคะของโครงสร้างประเทศไทยที่ เด็กเกิดไม่ถึง หกแสน คน
อืม
ในขณะที่มีคลื่นสึนามิประชากรผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งถ้าในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยก็ประชากรสูงอายุเนี่ยก็จะเพิ่มเป็นหลักหลายๆล้านคนค่ะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างสังคมที่เปลี่ยนไปเป็นสังคมสูงอายุ แต่ก่อนเราอาจจะมองไปที่ญี่ปุ่นฝรั่งเศสนะคะว่าเขาเดินไปไหนก็เจอแต่คนแก่ต่อไปประเทศไทยนี่แหละค่ะก็จะอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนั้น